สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Biker Revolution วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสความดิบ ความแรงและความคลาสสิกในตำนานของรถมอเตอร์ไซค์ที่ไม่เคยหายไปจากใจสายบิดทั่วโลก นี่คือ Yamaha VMAX 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Yamaha ที่ผสมผสานพลังแห่งความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีล้ำยุคได้อย่างลงตัว Yamaha VMAX 2025 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของสายพันธุ์ muscle bike ที่ขึ้นชื่อเรื่องแรงบิดมหาศาลและเสียงเครื่องยนต์ที่สะกดทุกสายตา ตั้งแต่ปี 1985 จนถึงวันนี้ VMAX คือสัญลักษณ์ของอิสรภาพและพลังที่ไร้ขีดจำกัด ในรุ่นปี 2025 นี้ Yamaha ได้ปรับปรุงเครื่องยนต์ V4 ขนาด 1,679 ซีซีให้มีการตอบสนองที่ดียิ่งขึ้นระบบหัวฉีดไฟฟ้ารุ่นใหม่ช่วยให้การจ่ายน้ำมันแม่นยำและทรงพลังในทุกจังหวะขององค์การบิด ระบบระบายความร้อนแบบ Liquid Cooling ถูกออกแบบใหม่ให้ทำงานเงียบและมีประสิทธิภาพสูงสุด แม้ในสภาวะการขับขี่ที่ร้อนจัด เสียงคำรามของ VMAX 2025 ยังคงเป็นเอกลักษณ์เสียงทุ้มหนักแน่นเมื่อคุณเร่งเครื่อง เสมือนเป็นการประกาศถึงพลังและตัวตนของนักขับทุกคน Yamaha ได้ใส่ใจรายละเอียดของท่อไอเสียใหม่ ที่ช่วยเพิ่มแรงดันไอเสียและลดมลพิษ แต่ยังคงเสียงที่เป็นตำนานไว้อย่างสมบูรณ์แบบ ดีไซน์ภายนอกของ VMAX 2025 คือการผสมผสานระหว่างความดุดันและความหรูหรา ตัวถังอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เส้นสายโค้งเว้าถูกออกแบบให้สื่อถึงพลังที่ซ่อนอยู่ภายใน บังโคลนหน้าและท้ายใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ น้ำหนักเบาและเพิ่มความสปอร์ตขึ้นอีกขั้น ไฟหน้าแบบ LED ทรงใหม่พร้อม Daytime Running Light ที่ให้แสงคมชัดทุกสภาพถนน และยังคงดีไซน์ที่บ่งบอกถึงความเป็น VMAX อย่างแท้จริง หน้าปัดดิจิทัลแบบ TFT ใหม่แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งรอบเครื่องความเร็วเกียร์โหมดการขับขี่และแม้แต่แรงบิดแบบเรียลไทม์ Yamaha VMAX 2025 มาพร้อมระบบเบรก ABS และ Traction Control ที่ได้รับการปรับแต่งให้ตอบสนองกับพลังมหาศาลของเครื่องยนต์ได้อย่างแม่นยำ โช้คอัพหน้าแบบ Upside Down และโช้คหลังจาก Öhlins ให้ความนุ่มนวลและมั่นคงในทุกโค้ง ในด้านการขับขี่ VMAX 2025 ให้ความรู้สึกมั่นใจและเร้าใจในเวลาเดียวกัน เมื่อคุณบิดคันเร่งเสียงเครื่องยนต์ V4 จะตอบสนองอย่างดุดันแรงดึงมหาศาลที่พร้อมพาคุณพุ่งทะยานไปข้างหน้าในพริบตา แต่ยังสามารถควบคุมได้ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะของ Yamaha โหมดการขับขี่มีให้เลือก 3 แบบ Street Sport และ Custom ซึ่งสามารถปรับแรงบิดการตอบสนองของคันเร่ง และระบบควบคุมการทรงตัวได้ตามสไตล์การขับขี่ของคุณ ไม่ว่าคุณจะต้องการความนุ่มนวลในการขับในเมือง หรือแรงระเบิดเต็มพิกัดบนทางตรง VMAX 2025 ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกอารมณ์ อีกหนึ่งความโดดเด่นคือระบบ Y Connect ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เพื่อดูข้อมูลการขับขี่การบำรุงรักษาและแจ้งเตือนต่างๆแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชันของ Yamaha ในส่วนของสีสัน VMAX 2025 มีให้เลือก 3 สีหลัก Metallic Black Titanium Grey และ Crimson Red โดยแต่ละสีให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันแต่ยังคงเอกลักษณ์ความดุดันของ VMAX ไว้อย่างชัดเจน ราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 950,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับสายบิดที่ต้องการทั้งพลังและความหรูหราในคันเดียว เมื่อได้ลองขับจริงความรู้สึกแรกคือแรงบิดที่ทะลุทะลวงตั้งแต่รอบต่ำ การควบคุมที่แน่นและมั่นใจในทุกโค้ง ความรู้สึกเหมือนขับเครื่องจักรแห่งพลังที่พร้อมจะระเบิดทุกครั้งที่คุณเร่งเครื่อง เสียงท่อที่สะกดหัวใจและแรงดึงที่ทำให้คุณยิ้มโดยไม่รู้ตัว Yamaha VMAX 2025 ไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์แต่มันคือ จิตวิญญาณของอิสรภาพ ที่รวมเอาความคลาสสิกความแรงและเทคโนโลยีในยุคใหม่เข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์ และนี่คือเหตุผลที่ VMAX ยังคงเป็นตำนานที่ไม่มีวันตายสำหรับใครที่รักในพลังความเท่และความแตกต่าง Yamaha VMAX 2025 คือคำตอบเดียวที่คุณต้องการ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BikerRevolution ของเราไว้เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยและจงรักษา จิตวิญญาณแห่งนักบิด ไว้เสมอครับ BikerRevolution พลังแห่งการขับขี่เริ่มต้นที่นี่